ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำ เมื่อวานไปตลาดเนาะได้เห็ด เรียกว่าอะไร เห็ดโคนน้อย ก็เลยเอามาผัดกะเพรา เห็ดถือว่าเป็นพืชที่มีโปรตีนนะครับ โปรตีนสูงด้วย อ่ะใส่น้ำเปล่า รอเดือดสักครู่หนึ่ง อ่ะพอร้อนแล้วก็เช่นเคยครับพริกกระเทียม ผัดให้หอมก่อน อ่ะพอหอมแล้วนะครับ เอาเห็ดโคนน้อยไปล้างให้สะอาดก่อนนะ แล้วเอามาผัด ผัดให้สุก พอสุกแล้วนะครับ ก็นี่เลยใส่น้ำมันหอยขาดไม่ได้เนาะ แล้วก็ ช่วงนี้ใส่น้ำปลา นิดนึง หอมละ สุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราลงไป โอเคปิดแก๊สได้เลยครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ เห็ดโคนน้อยผัดกะเพรานะครับ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับ มีรูปร่างที่ดีนะครับ You are what you eat นะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์ แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ